เด็กๆ เอ๊ะเป็นไงลูกเป็นไงลูก นอนสบายเลย แก้วตาเหรอลูกแก้วตา แก้วตากับลูกน้อย เอ๊ะ ร้องหาแม่เหรอลูกร้องหาแม่โอ้ ร้องหาแม่ร้องหาแม่ ลืมตายังนี่แม่ดูสิ ลืมตายัง อึ๊บอึ๊บ ลืมตายังยังไม่ลืมตาเยอะๆยังไม่ลืมตาเยอะๆลูก จ้า หนูห่วงลูกสิลูกโอ้ห่วงลูกห่วงลูกโอ้จ้า จ้า ดูแล้วลูกดูแล้วลูก จ้า นี่เด็กๆว่าไงลูกว่าไงลูกโอ้ยหางโดนปากแม่ ว่าไงลูก ดวงดาวโอ้ยร้องหาแม่มีร้องหาแม่ไม่มีเสียง ดูนะคะเขาร้องหาแม่ไม่มีเสียง ดวงดาวดวงเดือนดวงจันทร์มีคนบอกให้ชื่อดวงจันทร์ <laughs> เอาไงดีดวงดาวดวงเดือนดวงจันทร์จะได้ดวงเหมือนกัน มาทาง ดาวเดือน ดาวเดือน ดวงดาวดวงเดือน ดวงจันทร์โอ้ยทับลูกทับลูก ดวงดาวดวงเดือนดวงจันทร์ <laughs> มีความสุขจังเลยปลอดภัยใช่ไหมลูก อีหลายมีความสุขหลาย ปลอดภัยกอดลูกน้อย กอดลูกน้อยรู้ว่าตัวเองปลอดภัยนะคะน่ะ ดูโอ้ยมีความสุขมากเลยนะคะดู นะคะชีวิตแมวจร น้องก็ถือว่าเป็นแมวจรแหละเขาก็แค่ให้ข้าวให้น้ำนะคะญาติ ก็เลี้ยงแบบ เลี้ยง ตามภาษานะคะก็คือให้ข้าวเวลามาขอข้าวก็กินกินเสร็จแล้วเขาก็ไปป่า เขาก็ไปอยู่ป่าใครขึ้นหลังแม่เนี่ย ใครเหยียบหลังแม่ ฮะ ใครอยู่บนหลังแม่ ไหนใคร โชกุน <laughs> โชกุน แม่ก้มดู แม่แก้วตากับลูกๆดูโชกุน กุล ขี่หลังแม่เลยเหรอ กุลเอ้ย กุลครับ โชกุน ขี่หลังแม่เลยเหรอเอ๊ะ โอ้ยลงหนักหนักหนัก หนักหนัก <laughs> เขามีความสุขมากเลยนะคะ เขารู้ว่าเขาปลอดภัย เนี่ย เขาปลอดภัยแล้วเขามีความสุขมากเลย กอดลูกน้อยอย่างมีความสุข นอนสบายใจเลยนะคะ เออ โชกุนหนักแม่หนัก <laughs> โชกุน ลงลูกลง เดินลงไปเร็วๆหนัก ลงไป ค่อยช่วยหน่อย ลงไปละ โชกุนอยู่หลังแม่ลงไปละ สวัสดีครับ วิเศษมากับความมืด <laughs> มากับความมืดครับ หามข้าวเสร็จแล้วพามาเดินเล่นครับ พูดตามทำไมหรอกฮะคุณมองสามใบเถา พูดตามทำไม เวลาไม่พูดอะไรพูดตาม <laughs> หน้าตาเขาอ่อนมากเลย หน้าตาเขาเด็กลงเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เขาดีขึ้นนี่หน้าตาเด็กลงเลยนะคะ วิเศษเนี่ยดูนะคะ เนี่ย ตั้งแต่เขาดูปีโป้อยู่ข้างหลัง ตั้งแต่เขาอาการดีขึ้นอ่ะ วิเศษอ่ะ ตอนที่เขาไม่สบายอ่ะ ตาเขาจะบวม ขอบตาจะแดง ตาจะลืมไม่ขึ้น พอตอนนี้ดูนะคะ เนี่ยเขาสบายดีนะคะ ครับ ครับลูกครับ ครับโชกุนครับลูก ครับแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง ครับโชกุนออกมาไม่ได้ โชกุนออกมาโชกุนก็จะวิ่งหนีไงลูก ไม่ได้ไม่เหมือนวิเศษ วิเศษวิ่งหนีไม่ได้ <laughs> วิเศษวิ่งหนีไม่ได้ดูตาเขานะคะ วิเศษสบายดีนี่ตาเขาจะโตกลมบล็อกเลยนะคะ นี่เห็นไหม ขอบตาจะไม่แดงเหมือนตอนไม่สบายนะคะ ตอนที่ไม่สบายตอนนั้นอ่ะ ขอบตาจะแดงนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลย ดีขึ้นมากเลย คนเก่งของเรา <laughs> หน้าตาหล่อด้วย หน้าตาเหมือนเด็ก หน้าตาวิเศษเหมือนเด็กเลยเนี่ย เหมือนเด็กเลยลูก คนเก่งของเรา ตอนนี้มืดดูท้องฟ้า เห็นไหมลูก เห็นไหม เห็นท้องฟ้าไหม เห็นท้องฟ้าไหมเอ่ย ตอนนี้ทุ่มกว่า ทุ่มกว่านะคะ มืดเลยนะคะ หมาก็จะหอนตามกันมา <laughs> หมาจะหอนมาทางป่าทางนู้น แล้วก็จะหอนตามกันมาก็จะมาถึงบ้านเรา เสร็จครับ เสร็จครับ คนเก่ง มาแล้วมาแล้ว ปีโป้เดี๋ยวดูปีโป้จะหอนไหมคอยดูนะ หอนตามมาแล้วเห็นไหมหอนตามมาแล้ว หอนตามกัน ถ้าแม่ไม่อยู่ตรงนี้ปีโป้หอนแล้วนะ ทีนี้แม่อยู่ตรงเนี้ยปีโป้กับสามใบเถาเลยไม่หอน เนี่ยแม่อยู่ตรงนี้เขาถึงไม่หอนกัน ถ้าลองแม่อยู่ในบ้านสิ หอน เอาหอนหอน โปโปโปครับโปครับ โปครับ โปครับชาไม่หอนลูกไม่หอน ไม่หอนนะ เออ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 ไม่ต้องมาดันแม่ไม่ต้องมาดันแม่ ไม่ <laughs> ต้องมาดันไม่ต้องมาดัน ต้องมาดันลูก ครับครับครับไม่ต้องหอนนะลูกนะโปห้ามหอน ครับ <laughs> ชิน แม่ก็ชินเด็กๆก็ชินชินกันหมดวิเศษก็ชินชินกับเสียงหมาหอน ไปล็อกประตูหน้าบ้านกัน ประตูหน้าบ้านกันก่อนเนาะ ฮะ แค่นี้ก่อนนะครับ เอาความน่ารักของวิเศษมาฝากครับ วันนี้วิเศษน่ารักมากเลยครับ วิเศษสบายดีนะครับหม่ำข้าวได้เยอะครับ ครับครับครับลูกครับโชกุนเขาจะเอาชนะให้ได้เลยโชกุน